ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะเช่นเคยอย่าลืมค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน
ครับ
YouTube พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานของพระเครื่องสุวรรณภูมิกันนะคะซึ่งในช่วงนี้และช่วงสุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญด้วยนะอาจารย์ช่วงนี้อาจารย์ก็จะนะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับพระที่อาจารย์มา
ใช่ ครับ ช่วงนี้เรามาแชร์ความรู้กันเดี๋ยวเบรกสุดท้ายเนี่ย
ใช่ ค่ะเปิดสาย
พูดคุยกันนะโฟนอินได้อะไรได้นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์นะ ลุยเลยค่ะอาจารย์คะ
ลุยกันเลยนะครับ
ลุยเลยนะคะ
เรายังไม่ได้แชร์เลยเนี่ยน้องบอลแท็กลงหน้าเฟซเลยนะง่ายดี
<laughs> ได้ค่ะ
นะครับ
นะคะ
หลวงพ่อกวยนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2515 นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อกวยนั้นนะครับเป็นพระที่เก่งมากๆนะครับ
ค่ะ
วัด บ้านแคหรือสมัยก่อนเขาเรียกวัดขวิดวัดขวิดเนี่ยเนื่องจากว่ามีต้นมะขวิดเยอะนะครับ
อืม
อยู่อำเภอสรรบุรีนะครับจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
เดิมชื่อว่าวัดขวิดนะครับต่อมานะครับหลวงพ่อเนี่ยน่าจะ ซาบซึ้งเกี่ยวกับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับแห่งวัดระฆังก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดตอนหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสนะครับเปลี่ยนจากวัดขวิดนะครับมาเป็นวัดโฆสิตาราม
ค่ะ อ๋อเหมือนคล้ายๆเสียงเหมือนพ้องๆกันเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่หลวงพ่อเนี่ยโด่งดังมากสมัยก่อนแม้กระทั่งโปสเตอร์งานวัด
ค่ะ
นะซื้อขายกันได้เป็นฉบับแรกของเมืองไทย
ค่ะ
นะโปสเตอร์งานวัดนะครับที่มีรูปหลวงพ่อกวยติดอยู่ มีขี้เมานะครับอุตริเอาปืนไปลองยิงดูบอกเอ้ยหลวงพ่อเก่งจริงเหรออะไรเงี้ยปรากฏว่ากระสุนด้าน
อา อ๋อ
นะนั่นก็เลยทำให้โปสเตอร์งานวัดเนี่ยของวัดโฆสิตารามเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ขายได้ตั้งแต่บัด
อืม
นั้นเป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
สรีระสังขารของหลวงพ่อนะครับปัจจุบันยังอยู่ที่วัดนะครับหลวงพ่อท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศรีแห่งวัดพระปรางเนื่องจากว่าการสัญจรสมัยก่อนเนี่ยต้องสัญจรกันทางเรือวัดพระปรางสิงห์บุรีเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากนักนะครับแต่แล้วเนี่ยหลวงพ่อก็ไปร่ำเรียนวิชาทำมีดทำตะกรุดทำอะไรเงี้ยกับหลวงพ่อเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะกับหลวงพ่อเดิมเพราะฉะนั้นแล้วหลวงพ่อเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ อันนี้จากรูปภาพในอดีตที่เขาปลูกเสกพระมีงานพุทธาภิเษกพระแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ พระรุ่นนี้นะครับวิธีการดู ไม่ได้ยากเลยนะครับไม่ได้ยากเลย
ค่ะ
ใครที่ มีเหรียญรุ่นนี้ก็นำมาเทียบเคียงได้นะครับลำดับแรกเลยนะครับขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บนึง ลำดับแรกนะครับจดจำใบหน้าก่อนเดี๋ยวจะมาซูมเดี๋ยวจะมาขยายกันให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
อืม
จำใบหน้าหน้านี้เลยนะครับเหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะตื้นนะเป็นศิลปะนูนต่ำหน่อยนะครับตื้นแต่ว่าตีได้คม
ค่ะ
นะปั๊มได้คมมากปั๊มได้แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำใบหน้าไว้ก่อนจำความคมชัดไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาลงรีเทล ลงรายละเอียดกันให้ลึกๆนะครับนะ ดูคร่าวๆไปก่อน คุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะครับคืออะไรครับคือรัศมีคือรอยยืดของโลหะนะครับรอยยืดของโลหะรอย โลหะมันหาทางไปเวลามันโดนกระแทกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเหรียญรุ่นนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นเสี้ยนวิ่งเข้าหาขอบเหรียญนะครับจะมีประกายเสี้ยนวิ่งเข้าหาขอบเหรียญอยู่ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
จำหน้านี้แม่นๆนะ
ค่ะ
ของเก๊ใกล้เคียงนะครับเรียนให้ทราบเนี่ยรัศมีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรัศมีที่แผ่ไป ลำดับแรกเลยนี่คือเหรียญปั๊มนะครับ ทีนี้มาดูชิ้นงานนะครับมาดูชิ้นงานหูนะ หูอูมนะครับหูอูมนะหูกับเหรียญเนี่ย
อืม โดนัท
จะมีช่องว่างอยู่นะครับจะมีช่องว่างแล้วจะมีพื้นที่ซ้ายขวาเห็นไหมครับพื้นที่ซ้ายกับขวา
ค่ะ
จะมีเสี้ยนนะครับไหล จะมีเสี้ยนไหลเข้ามา ทีนี้มาดูพวกรัศมีนะครับอุณาโลมแล้วก็รัศมี
ค่ะ
การแกะบล็อกนั้นนะครับจะใช้มีดแกะ จะใช้มีดแกะเพราะฉะนั้นแล้วตัวไหนที่มันไม่คมเนี่ยก็จะแกะซ้ำแกะซ้ำนะครับเลยทำให้รัศมีเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
รัศมีจะมีเส้นนูน จะมีเส้นนูนพาดอีกหนึ่งเส้นนะครับอันนี้ก็คือการแกะครั้งสุดท้าย การจิ้มครั้งสุดท้ายนะครับหลังจากจิ้มเป็นปื้นเป็นปื้นเป็นปื้นแล้วเนี่ยเฮ้ยดูมันแบบมันตื้นๆไปหน่อยว่าซ้ำอีกหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวที่ซ้ำเนี่ยจะมีรอยนูนพาดมา จะมีรอยนูนพาดมาเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้พาดมานะ ดูเสี้ยนนะพื้นผิวตึงนะครับทีนี้จะมาลงรายละเอียดกันนะ พอจำหน้าแม่นๆแล้วหน้านี้เหมือนรูปถ่ายมากนะครับเหมือนหน้าหลวงพ่อมากๆทีนี้มาลงรายละเอียดกันนะครับมาลงรายละเอียดกันไล่ตั้งแต่ดวงตาเลยนะครับขออนุญาตยกสูงนิดนึง ปรับ ปึ๊บ
อาจารย์คะถ้าเกิดอย่างจมูกแบบนี้ถือว่าเสียไหมอะอาจารย์
ไหน
อะจมูกแบบ
อันนี้จมูกแบนนิดนึง
นิดหนึ่งนะ
นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะ อันนี้ไล่เรียงมาเลยนะครับเม็ดตากลม
ค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับกลมบ้องเลยนะครับทีนี้เม็ดตาฝั่งเนี้ย นะครับ เม็ดตาขวาของหลวงพ่อ เราจะสังเกตได้นะครับเห็นไหมครับจะมีจุดนะข้างๆเนี่ยจะมีขีด อยู่หนึ่งขีดนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับบริเวณเปลือกตา
ค่ะ
เปลือกตานะครับช่างเขาก็จะลงมีดซ้ำลงมีดซ้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นรอยเป็นเส้นนูน
อา
เป็นเส้นนูนพาดขอบตาไปเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเวลาเราตะแคงดูด้านบนเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเปลือกตาเนี่ยจะมีเส้นนูนๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วบริเวณเปลือกตาขวาของหลวงพ่อนะครับซ้ายมือเราจะมี2ขีดอยู่บนเปลือกตาเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
สองขีดนี้ต้องคมนะครับคมๆชัดๆเลยมองมุมตรงมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหม ไม่เห็นนะเนื่องจากว่ามันอยู่บนสันเปลือกตาเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราตะแคงดูด้านบนอย่างเงี้ยเวลาเราส่องกล้องส่องลงกล้องมาเนี่ย ต้องคมชัดแบบนี้นะครับ 2ขีดนี้ไม่ชัดเจนไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถือเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่าง สำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะครับเห็นไหมครับจำไว้นะนี่2ขีดนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้มาดูความคมของเส้นเกศา เห็นไหมครับ เกศาถึงแม้จะเห็นแผ่วๆแต่ก็คม นะครับคมทุกเม็ดบริเวณหน้าผากจะมีจุดอยู่หนึ่งจุดนะครับเป็นจุดใหญ่ๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วรอบศีรษะหลวงพ่อนะครับจะมีลายหนามเล็กๆนะครับอันนี้ต้องลงกล้องนะต้องตะแคงดูนะครับเกศาต้องคมนะครับเกไม่คมนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
เกจะไม่คมนะเนี่ยเส้นเกศาเส้นอะไรแล้วจะมีลายหนามเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับ ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าไอ้เส้นซ้อนเนี่ยเส้นที่เขาแกะมีดซ้ำเนี่ยเป็นยังไงเส้นนูนๆที่พาดเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราตะแคงดูเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นเส้นนูนเลย
ค่ะ
เนี่ยเป็นเส้นนูนๆพาดมานะครับแล้วส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาแกะซ้ำๆๆอย่างเงี้ยถ้าเราตะแคงข้างดูนะครับ พวกนี้มันจะซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเลยเห็นไหมเหมือนตัวอุณโลมอย่างเงี้ย อุณโลมก็จะมีขีดขั้นกลางนะครับกลางสันในเลยเป็นทุกเหรียญ
อืม
อันนี้เป็นจากในบล็อกนะครับเนี่ยดูกระแสดูความคมชัดของหน้าผากนะครับจำไว้ เดี๋ยวจะมาบอกไฮไลท์นะใครๆก็ไม่เคยบอกนะครับเมื่อดูความตึงความคมชัดการแกะเนี่ยใช่ไหมเส้นนูนพาดไปดูตัวหนังสือครับ ไปดูตัวหนังสือก่อนนะ ตัวหนังสือเป็นแท่งไหมคำว่าหลวงพ่อกวย เห็นไหมครับ
ค่ะ
หลวงพ่อกวย วัดบ้านแควัดบ้านแคกับวัดโฆสิตารามนะวัดเดียวกันนะครับ เอกลักษณ์ของตัวหนังสือคืออะไรครับมีเส้นนูนซ้อนเหมือนกัน การลงมีดซ้ำเห็นไหมครับวอแหวนเนี่ยยังเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ ค่ะ
หอหีบลอลิงวอแหวนเนี่ยมีเส้นนูนพาดนะครับนั่นก็คือมีดสุดท้ายที่ช่างแกะลงไป
อืม
นะครับพอช่างแกะมีดสุดท้ายลงไปเราก็จะได้เส้นนูนพาดนะ ได้เส้นนูนพาดแบบนี้ถามว่าเก๊ทำได้ไหมเก๊ทำได้แต่ไม่คมแบบนี้
ค่ะ
ไม่เป็นแท่งแบบนี้นะครับจำไว้ นะเก๊มันจะเบลอๆหน่อยนะครับเส้นซ้อนพวกนี้เก๊จะเบลอ
อืม
นะครับเบลอมากนะ แล้วที่สำคัญหอหีบกับลอลิงนะครับเวลาเราตะแคงข้างดู หอหีบกับลอลิงจะมีเส้นซ้อนเห็นไหมครับ หมายถึงการลงมีดซ้ำซ้ำซ้ำนั่นเองนะครับตัวหนังสือจะซ้อนกัน บริเวณด้านล่างเนี่ยซ้อนกันเป็นชั้นนะครับเนี่ย1ชั้น2ชั้น3ชั้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเป็นแบบนี้ นะและเสี้ยนบริเวณเนี้ยจะเล็กมากเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนหรือรอยยืดของโลหะนะครับรอยยืดเนี่ยมันไหลเข้าหาขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เป็นอนูเล็กๆเลยนะครับต้องเล็กๆแบบนี้เท่านั้นรอยยืดยืดไปตัวหนังสือซ้อนเป็นชั้นนะครับแล้วจำไว้ คำว่าหลวงพ่อกวยนะครับตัวหนังสือจะซ้อนกันแทบทุกตัวอักษร
ค่ะ
นะมีสุดท้ายต้องมีกอไก่ก็มีนะครับเห็นไหม
อืม
นะแล้วกอไก่จะลงไม่เต็มตัวนะจะเริ่มจากบริเวณด้านบนก่อนนะครับเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ แล้วมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับเนี่ย มีเส้นนูนๆพาดเนี่ยออ่างก็มีวอแหวนก็มีนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ยอยักษ์ก็มี ยอยักษ์ก็มีเห็นไหมครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ของตัวอักษรนะจำไว้นะครับ เสร็จแล้วมาดูส่วนที่เล็กที่สุดนะครับส่วนที่เล็กที่สุด คำว่าพอพานเห็นไหมครับเนี่ยจะมีขีดอยู่1ขีด
ค่ะ
บริเวณหัวพอพาน จึ๊บ1ขีดเล็กๆนะครับ เดี๋ยวนะ คำว่าวัดบ้านแครู้สึกว่าคำว่าไม้โท ไม้โทนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนจะมีเส้นแตกซ้อนคมๆนี่ ต้องคมแบบนี้นะครับอย่างนี้เก๊ถอดติดนะ
ค่ะ
ถอดติดนะครับแต่เก๊จะอ้วนๆจะไม่คมแบบนี้อันนี้คมกริบเลย เก๊มันถอดพิมพ์มามันจะบานออกนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับคำว่าวัดเนี่ยวัดบ้านแคตัวหนังสือก็จะซ้อนกันเป็นชั้นนะครับแต่ว่าจะไม่มีเส้นนูนพาด จะไม่มีเส้นนูนพาดนะครับ เสร็จแล้ว มาไล่เรียงตามขอบเห็นไหมครับขอบยกสูง มีเส้นขอบในขอบในเตี้ยเห็นไหมครับแล้วที่สำคัญบริเวณขอบนะครับจำไว้นะอันนี้จะมีขีดนะครับบริเวณด้านบนสุดจะมีขีด
ค่ะ
บริเวณนี้จะมีเม็ดกากนะครับจะมีขี้กากอยู่สันขอบเห็นไหมครับเนี่ย1เม็ด 2 เม็ดเล็กๆนะครับมองเห็นไหม
อืมมัน
จำไว้นะครับ
เล็กมากๆเลยนะอาจารย์
เล็กมากนะครับกากพวกนี้ต้องมีจุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน1จุดนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วไล่มาเรื่อยๆ ไล่เรียงมานะครับบริเวณนี้
ค่ะ
เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบริเวณ ตรงช่องว่างที่เว้า บริเวณนี้จะมีร่องลึกลงไปเห็นไหมครับเนี่ย จะมีร่องลึกลงไป มีร่องลึกลงไปนะครับต้องลึกๆคมๆแบบนี้แล้วด้านข้างจะมีขีดนูนอยู่1ขีดนะครับ นี่1ขีดนี่1ขีดตรงกลางจะเป็นร่องโบลึกลงไป นะครับจำไว้นะครับอันนี้คือ question mark แต่อีกจุดหนึ่งเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับเวลาเจ้าของพระ ไม่ให้แกะนะครับเราจะสามารถดูเก๊แท้ได้อย่างไร
ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
ถ้าพระเลี่ยมพลาสติกอยู่นะครับผมจะดูบริเวณ หูขวา หลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
จำไว้นะครับเพื่อนๆหูขวาหลวงพ่อด้านบนนะครับจะมีเม็ดกลากอยู่ประมาณสัก 5-6 เม็ดนะครับเนี่ยเห็นไหม กากคมๆเลย นะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์เลย
ค่ะ
เนี่ยบริเวณหูนะครับมีกากคมๆแบบนี้ก็โอเคไม่ต้องแกะก็ได้บ่เป็นหยัง ฉันสามารถดูได้นะครับแค่นั้นเองนะจำไว้นะจำไว้นะ ดูกลากเสร็จแล้วนะครับในบริเวณร่องปาก บริเวณร่องปากนะครับเพื่อนๆต้องดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ ในร่องจะมีเส้นแตกนะครับปากก็จะมีเส้นนูนเหมือนกัน
ค่ะ
ปากก็จะมีเส้นนูนพาดมาด้านบนนะครับริมฝีปากเนี่ยจะมีเส้นนูนๆพาดมาเห็นไหมครับ หมายถึงการลงมีดซ้ำนั่นเอง นะเสร็จแล้วตะแคงดูนะครับใต้จมูกมีเนื้อเกิน ใต้จมูกมีเนื้อเกินนะครับ นี่1จุด บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆจำไว้จะมีเส้นพาด จะมีเส้นแตกคมๆพาดเส้นนี้เล็กมากเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พาดลงมา พาดลงมาหาริมฝีปากเลยอันนี้มันเล็กมากนะครับเวลาเราดูเนี่ยต้องจับตะแคงดู
อืม
นะครับเนี่ยเห็นไหมคมชัดเลย
ค่ะ
เนี่ย วิ่งยาวลงมา
มองตรงๆมักไม่ค่อยเห็นนะอาจารย์นะ
มองตรงๆไม่เห็นครับต้องตะแคงดูเพราะมันอยู่ในซอกเนี่ยตรงปลายไม้จิ้มฟันนะครับ
ค่ะ อา
ยกออกปุ๊บเนี่ยจะมีเส้นเล็กมากนะครับสำคัญพอๆกับกลากที่หู
อืม
เนี่ยเห็นไหม กลากที่หูมีอยู่ประมาณสัก 4-5 เมตรเขาไม่ให้แกะมาดูตรงนี้เลยมาดูกลากที่หูแล้วก็เส้นแตกในร่องปากนะครับเส้นแตกเส้นเล็กๆเนี่ยในร่องปาก
ค่ะ อืม
ถ้ามีก็โอเคเลยนะครับไปไล่ดูจุดอื่นดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับดูฟอนต์เนี่ย ฟอนต์ตัวหนังสือเห็นไหมตัวหนังสือซ้อนกันดูความคมชัดของจีวรนะครับปลายจีวรบริเวณเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างจีวรกับสังฆติจะมีเส้นแตกเล็กๆอยู่1เส้นนะครับ ดูกลากหูเสร็จแล้วนะครับถ้าจะดูให้รอบคอบจะดูให้ละเอียดนะครับนอกจากกลากที่คมๆแบบนี้นะครับมาดูอีกหนึ่งฝั่งของหู อีกหนึ่งฝั่งของหูนะครับนี่บริเวณนี้เลยบริเวณขมับนะครับเนี่ย บริเวณขมับจะมีรอยครูด
อืม
เห็นไหม เป็นทุกเหรียญ
อ๋อ
ฟืบอันนี้ตรงแก้มนะนี่เห็นไหม
ค่ะ อืม
เนี่ยจะมีรอยครูดอยู่
หางตา
สังเกตดีๆนะครับจะมีรอยครูดนะแล้วจะมีเส้นบี้บี้เป็นแบนอยู่หนึ่งเส้นเป็นเส้นนูนพาดมา
ค่ะ
มองอย่างนี้ไม่เห็นนะครับมองมุมลักษณะตรงๆไม่เห็นตะแคงข้างเมื่อไหร่เห็นเมื่อนั้นนะครับ
อ๋อ
นี่เห็นไหม จะมีรอยครูดมีเสี้ยนวิ่งเป็นรัศมีเลย
ค่ะ
อันนี้คือฝั่งนี้นะครับส่วนที่เรียกว่าบล็อกนิยมนั่นก็คือไหลจุดหูขีดนะครับไหลจุดจุดตรงไหนจุดตรงนี้
อืม
นะครับไหลตรงนี้มีจุดนะครับต้องเป็นจุดคมๆ หูขีดก็ไล่ตั้งแต่เนี่ยวัดบ้านแคเลยนะครับ
ค่ะ
แตกทะลุหัวไหล่นะครับสอดเข้ามา สอดเข้ามาด้านล่างนะครับสอดเข้ามาแล้วก็มาโผล่บริเวณนี้ทะลุเข้าไปถึงในหูเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวตะแคงดูนิดนึง ไฟมันไม่ได้อ้าวเห็นแล้วโอเคชัดเจนนะ
ค่ะ
เนี่ยไล่ตั้งแต่หูเลยนะ วิ่งพาดบ่าลงมา ปึ๊บ ปึ๊บต้องคมชัดแบบนี้นะครับแล้วจะมีเส้นคู่ขนานกันอีกหนึ่งเส้น เส้นนี้ก็ต้องคมเหมือนกันนะครับ นี่เข้าวิ่งเข้ามาทะลุไหล่ พอมาถึงตรงนี้ขีดหายไปแล้ว ขีดจะสอดไว้ด้านล่างนะครับแล้วมาโผล่อีกทีบริเวณนี้นะครับ ปึ๊บเข้าหูเลยนี่คมชัดลึกแบบนี้นะครับ
อือฮึ
จ่ายตังค์ได้เลย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปดูส่วนอื่น นะครับ เนี่ย ใต้คางก็จะมีรอยถากเช่นเดียวกัน นะครับจะมีรอยถากมีรอยครูดเช่นเดียวกันนะครับเวลาเราตะแคงดูเห็นไหม นี่มีซี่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 เนี่ยคมๆเนี่ยเห็นไหมเก๊ไม่คมแบบนี้นะเพื่อนๆจำไว้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยรอยครูดพวกนี้นะครับเก๊ไม่คม อันนี้ให้ดูแบบคมชัดลึกเลยนะครับตะแคงดูเลยมีซี่ซี่ซี่มีบ้าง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 แบบนี้คล้ายๆตัวตัดอะรอยครูดอะนะครับเตรียมตัวจ่ายตังค์นะครับหูมีกากปากในร่องมีขีดนะครับจำไว้
ค่ะ
รอจ่ายตังค์ได้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลัง
ค่ะ
ในมุมนี้ก็เห็นขีดเนี่ยเห็นไหม ขีดเส้นนี้มันเล็กมากจริงๆนะครับเป็นเส้นนูนเล็กๆบางๆนะครับเนี่ย ทำไมสังเกตจะมองไม่เห็นต้องตะแคงดูมาดูด้านหลัง ด้านหลังจะต่างกับด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าด้านหน้าใช้มีดแกะใช้ของมีคมแกะ ด้านหลังเขาจะกัดกรด ใช้กรดกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยมันจะยิบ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 จะมีผด เห็นไหม เพราะกรดมันกัดนะครับตัวหนังสือก็จะเป็นจุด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 เห็นไหมคมคม นะต้องเป็นจุดคมๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เนี่ยทุกตัวอักษรเลยถามว่าเก๊มีไหมมีแต่ไม่ทั่ว ทุกตัวอักษร นะครับเก๊จะเบลอแล้วไม่คมนะครับจุดจะไม่คมแบบนี้ตัวหนังสือไม่เป็นผดเยอะขนาดนี้นะครับ เนี่ยตัวหนังสือจำไว้นะครับทุกตัวอักษร ต้องเป็นผดไม่เว้นแม้กระทั่งตัวยัน
อืม
เก๊ผมก็เห็นมาหลายตัวแล้วส่วนใหญ่แล้วตัวยันเนี่ยสำคัญสุดนะยันพวกนี้ผดมันจะติดไม่เต็ม
อืม
มันมีให้เห็นบ้างปะปาย นะครับแต่อันเนี้ยมันทั่วเลย
แล้วสีล่ะอาจารย์
ทั่วทุกตัวอักษรอันนี้สีแดงๆนี่เป็นสีกระไหล
อืม
เขาเรียกกระไหลนาค
กะไหล่
ชุบนาคนั่นเอง
แล้วที่มันจางออกไปอย่างนี้มันมีผลไหมอะอาจารย์คะ
นะครับ ก็มีผล
อ๋อ
จริงๆเหรียญพวกนี้ต้องส้มแป๊ดๆเลย
ค่ะ
นะครับตัวยันนะครับตัวยันเนี่ย ก็มีส่วนสำคัญนะครับเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยจะมีเส้นซ้อนเห็นไหม
ค่ะ
ตัวยันจะแตกจะมีร่องเนี่ยตัวยันจะมีร่องก็จะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเนี่ยตำแหน่งเดียวกัน จะมีร่องทุกเหรียญพื้นมีเสี้ยนวิ่งเห็นไหม ด้านบนมีผดมาด้านล่างมีเสี้ยนประกายเสี้ยนเห็นไหมไม่เว้นแม้กระทั่งหู เหรียญ ก็จะมีผดเนี่ย
ค่ะ
รอยปลิ้นนะครับเก๊มี เก๊มีนะครับพยายามจำเอาไว้รอยปลิ้น เก๊มันจะไม่ธรรมชาติเหมือนแบบเนี้ยรู้สึกเหมือนจะมีช่องว่างเพิ่มมาด้วย
อืม
นะครับผด เห็นไหม ขอบก็ยังไม่เว้นเลย ทั้งขอบเวลาขอบนอกเนี่ยมีทั้งเสี้ยนมีทั้งผดเลย นะครับเห็นไหมครับ นี่ดูรัศมีเอาก็รู้นะครับนี่บอกทิศให้เลย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับแถวๆคำว่ายกช่อฟ้า บริเวณเนี้ยจะเป็นแอ่งลงไป
อืม
ขอบนะครับสันขอบจะเป็นแอ่งทุกเหรียญ
ค่ะ
แล้วจะมีรอยล้นให้เห็นเล็กๆนะครับไม่เยอะมากเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นแอ่งอันนี้จะม้วนขึ้นนะครับจะม้วนขึ้น เห็นไหม ขอบจำไว้มีผด ตัวหนังสือนะครับผดคมๆเลยเนี่ยคมโคตรๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคมโคตรๆเก๊ไม่ติดนะครับพวกผดพวกนี้จำไว้นะครับ
อืม ค่ะ
ไอ้กากที่หูสำคัญทีนี้มาดูตัวตัดนะครับมาดูตัวตัดข้าง เวลาเราจับพระมาแบบนี้นะครับตัวตัดเดี๋ยวขอซูมลงหน่อย แวบ มาดูตัวตัดนะครับส่วนใหญ่แล้วตัวตัดหลวงพ่อกวยจะลงมีดแบบ คมมากนะครับเนี่ยจะยุ่ยๆเลย ขาดไปเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะ ตัดและขาดไป เห็นซี่เพียงเล็กน้อยนะครับเป็นบางจุดเป็นบางตำแหน่งเท่านั้น ตัดชั่วขาดเลย อีกหนึ่งฝั่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตัดแล้วขาดเลย จำไว้นะครับตัดแล้วขาดเลย
อืม
ลงไม่สุดอ่ะ
ค่ะ
ก็คือตัดตั้งแต่บริเวณเนี้ยแล้วก็แหว่งไปเลยเนี่ยฉีกขาดไป นะครับ แต่จุดที่ผมใช้ดูนะครับนี่อันนี้ก็ฉีกขาดเห็นชัดเจนจุดที่ใช้ดูนะครับบริเวณนี้เราจับเหรียญมานะครับ พลิกซ้ายมือนะครับบริเวณนี้นะครับจะมีร่องหยาบๆนะครับจะมีร่องหยาบๆบริเวณนี้ เพื่อนๆจำไว้นะครับเนี่ยเส้นพวกนี้
ค่ะ
ความถี่ความห่างนะครับต้องอยู่ในช่องไฟเดียวกันนะครับอย่างเงี้ย น่าจะเป็นบั้งหยาบๆหน่อยตัวตัดฝั่งนี้จะหยาบๆนะจำไว้นะครับ จำร่องนี้ไว้อันนี้จะมีร่องนะครับอันนี้จะมีเส้นนูนนะแล้วก็เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลย นะครับไม่ให้แกะหรอกดูความคมชัดเป็นหลักเลยมีกากที่หูหรือเปล่า นะครับมีกากคมๆไหม 4-5 เม็ดนะครับเหมือนที่ซูมให้นะครับ แค่นี้เองไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับท่านก็สามารถดูเหรียญรุ่นนี้ได้แล้วนะครับใจเย็นๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆไล่ดูนะครับเนื่องจากว่าพระเนี่ยเก๊ค่อนข้างดีนะครับพอเก๊ดีเสร็จเนี่ยเราก็
เชื่อ
เข้าข้างตัวเอง
อืม
นะครับว่าเอ้ยมีเหมือนที่อาจารย์บอกไว้แต่จริงๆอย่าลืมนึกถึงความคมชัดนะครับเนี่ยดูเส้นขีดที่ไหล่เลย
อืม
ทะลุเข้าไปในหูเนี่ยชัดเจน นะครับอันนี้คือบล็อกนิยมนะไหลมีจุด จำไว้นะครับ
ค่ะ
ความคมระดับ HD หงายดูรอยครูดด้านล่างใต้คางไม่มีก็วางเลย นะครับ
ดูไม่ทันก็ย้อนดูนะ
ดูไม่ทันรีรันย้อนหลังได้นะจ๊ะ
ได้ค่ะนะคะอ้าวเป็นเรื่องราวดีๆนะคะสาระที่อาจารย์จะนำมาถ่ายทอดแบบนี้เนี่ยทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะคะก็จะมาเจอกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะเดี๋ยวเปิดสายให้โทรเข้ามาค่ะที่
ครับ ครับ
026786761 นะคะ SMS ก็ได้ค่ะ
0777
4230777 นะคะหรือว่าคอมเมนต์มา
ครับ
ในข้อความของเพจ Facebook ก็ได้เดี๋ยวจะไล่ให้อาจารย์ตอบให้ครบนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ